บ้านเราก็เคยเกือบจะโดนคุณจำได้ปะมีตอนที่แบบเด็กแม่งไปทำร้ายคนเชื่อไหมปัจจุบันเนี้ยทุกอย่างเกิดปัญหาอะไรมาก็มาแก้ๆกันจริงๆแล้วปัญหาแม่งอยู่ที่ต้นเหตุตลอดเวลาสุดท้ายแล้วเราปกป้องชีวิตของผู้หญิงและเด็กจริงๆอ่ะหรือว่ามึงแค่อยากคุมอำนาจอะไรบางอย่างเพราะว่าเดิมมันยุ่งแค่ในออสเตรเลียนะตอนนี้มันมายุ่งกับวีซ่ามาสเตอร์การ์ดแล้วซึ่งคือทั่วโลกในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับผมทำเรื่องราวเกี่ยวกับ CollectiveShout ไปน่าจะประมาณ 3-4 คลิปมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันทำเองก็ลืมเองนะ ส่วนใหญ่จะเป็นการอัปเดตเหตุการณ์แล้วก็เล่าถึง เหตุที่เขาไปทำอะไรยังไงบ้างแล้วปัจจุบันแบบเกิดอะไรขึ้น แรงกระเพื่อมเป็นยังไง ทั้งฝั่งของวีซ่าทั้งฝั่งของทางผู้เล่นนักพัฒนาการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับ แต่มีเรื่องนึงที่ผมว่าหลายคนน่าจะอยากรู้แล้วก็เหมือนแบบคิดตามกันว่าเฮ้ยไอ้กลุ่มเนี้ยมัน เดิมทีมันไปอยู่ไหนมาวะทำไมมันเพิ่งมาโผล่มีอิทธิพลช่วงนี้ใช่ไหม เขาทำอะไรยังไงมาบ้างอะไรแบบนี้นะครับผมก็ไปหาข้อมูลมาประมาณหนึ่งนะแล้วก็ได้ย่อส่วนมาเพื่อที่จะให้เพื่อนๆแบบเก็ตกันง่ายๆแล้วก็ตามกันทันถึงภาพทรงขององค์กรนี้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับขอเรียกองค์กรนี้ว่าก็เป็นองค์กรเจ๊เจ๊เฟมินิสต์ที่มาปกป้องเยาวชนต่อสื่อ ลามกอนาจารแล้วก็สื่อที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆสื่อความรุนแรงจริงๆแล้วเขาไม่ได้ต่อต้านแค่เรื่องของทางเพศนะจริงๆแม่งหลายเรื่องเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะไล่ให้ฟังตามเรียกว่าขอแบ่งเป็นสัก3องค์แล้วกัน <laughs> เพราะว่ามันมีหลายช่วงนะมันมีช่วงปีแรกๆแล้วก็ถัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆคือกินระยะเวลาตั้งแต่เหมือนจะปี 2010 มาจนถึงปัจจุบันแปลว่าเขาดำเนินการกันมาอยู่เป็นหลัก10กว่าปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นองค์แรกหรือว่าช่วงเฟสแรกในวันนี้ใน EP นี้ที่จะเล่าให้ฟังนะครับก็จะเกี่ยวข้องกับ CollectiveShout และอดีตผลงานของพวกเขานะครับผมเริ่มต้นเลยเนี่ยเขามาแสดง อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์กับ ภาพยนตร์เว้ย ซึ่งจริงๆผมคิดว่าในหน้าเว็บไซต์เขาพอลื้อๆหาดูอาจจะมีรายละเอียดอะไรเยอะกว่านี้นะแต่ผมเอาเด่นๆแล้วกันนะเพราะจะได้แบบว่าฟังกันง่ายๆเพื่อนๆเคยได้ยินภาพยนตร์ชื่อ Serbian Film ไหม Serbian Film เนี่ยมันเป็นภาพยนตร์ที่ มันไม่ต่างจาก Snuff Film แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับทางเพศเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์แบบ วิปริตวิตถารซึ่ง Serbian Film เนี่ยถ้าแปลกันจริงๆมันไม่ใช่ภาพยนตร์ของชาวเซอร์เบียนะไม่ใช่นะมันแต่ว่ามันคือเรียกว่าภาพยนตร์วิตถารเรียกอย่างนั้นเลยก็ได้นะเพราะว่ามันอีกขั้นหนึ่งของเซ็กส์มันไม่ใช่แค่หนังโป๊อะมันยิ่งกว่านั้น มันเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับการถ่ายหนัง ประมาณนี้นะครับซึ่ง วันที่14กันยา 2011 นะครับกลุ่ม CollectiveShout นะครับก็ยื่นร้องต่อทาง Australian Classify Review Board นะครับผมขอให้เปลี่ยนเรตติ้งของภาพยนตร์ Serbian Film เนี่ยจาก R18+ เป็น Refuse Classification นะครับหรือว่าเป็นเรท RC นั่นเองเรท RC เนี่ยหลายๆคนน่าจะถ้าติดตามข่าวสารวงการเกมมาจะเห็นเกิดขึ้นกับ เหมือนจะเป็น Silent Hill F ที่เขาเหมือนจะถูกทางออสเตรเลียเหมือนกันเนี่ยให้เรท RC นะครับซึ่งเรท RC มันคืออะไรมันคือเรทที่ห้ามขายห้ามเผยแพร่ คือถูกแบนนั่นเองเอาง่ายๆเป็นเรทต้องห้ามอ่ะเหมือนแปะแล้วคือแจกใบแดงอ่ะความหมายง่ายๆแบบนั้นถ้าใครโดนเรท RC คือเรียบร้อยคุณจะไม่ได้ฉายในประเทศนั้นๆนะครับซึ่งก็ผมน่าจะลืมพูดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจว่าไอ้กลุ่ม CollectiveShout เนี่ยมันก็เป็นแก๊งของทางออสเตรเลียนะ องค์กรนี้อยู่ที่ออสเตรเลียนะถ้า Sweet Baby Inc เหมือนจะมาจากแคนาดานะครับอันนี้คือมาจากออสเตรเลียนะ พยายามดิ้นรนที่จะให้มีเรท RC กับภาพยนตร์เรื่อง Serbian Film นะครับ ทีนี้ประเด็นคือ Serbian Film เนี่ยมันเป็นหนังที่เหมือนแบบเป็นหนังถ่ายหนังเพื่อนๆอาจจะคิดว่ามันที่ผมพูดมาประมาณนี้ถ้ายังไม่เคยดูนะคุณอาจจะรู้สึกว่ามันก็คือหนังแบบอารมณ์แบบ found footage หรือเปล่าเป็นเกี่ยวกับ เจาะเบื้องหลังการถ่ายหนังโป๊อะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับมันจะเป็นแนวที่ hardcore dark กว่านั้นนิดนึงซึ่งผมพูดตรงนะในเรื่องนี้นะประเด็นนี้นะผมเห็นด้วยนะครับผมเห็นด้วยกับการที่ควรจะแบน Serbian Film ไม่ให้สาธารณชนทั่วไปสามารถเข้ามารับชมได้โดยง่ายคือมันอีกขั้นหนึ่งอย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่ต้องจำกัดเยาวชนไม่ให้รับชมนะ คนธรรมดาผมว่าก็ยังไม่ควรดูเลยเพราะว่าเรื่องราวมันค่อนข้างจะ อีกขั้นพอสมควรเอาเป็นว่าถ้าคุณ เป็นคนที่ดูโอบอยแล้วคุณรับไม่ได้กับตอนจบและความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกของพระเอกนางเอกเนี่ย คุณดูเรื่องนี้ไม่ได้แน่นอน เพราะอันนี้มันอีกขั้นหนึ่งเลยมันแบบประมาณว่าอีกประมาณ 1,000% ประมาณนี้ <laughs> ผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก็ได้ Serbian Film เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งก็ประกอบไปด้วยพ่อแม่แล้วก็ลูกนะ รวมถึงจะมีตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเพื่อนพระเอกดังนั้น4คนนี้คุณจำไว้ให้ดีๆมีพ่อแม่ลูกแล้วก็เพื่อนพ่ออ่ะเอาง่ายๆ พ่อเนี่ยเป็นอดีต ดาราหนังโป๊ จำไม่ได้ว่าแม่เป็นด้วยหรือเปล่าเพราะว่าผมก็พอต้องพูดเรื่องนี้ผมก็ไปทำการบ้านไปดูมาแต่ดูได้ไม่เยอะเพราะแม่ง มันเอาเรื่องอ่ะขนาดกูว่ากูเป็นคนใจหยาบบาปโลนแล้วนะกูก็ยังดูไม่ได้เยอะเลยแต่ก็พยายามหาข้อมูลที่มีคนแชร์การแสดงความคิดเห็นกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ประมาณนึงนะก็ จะพยายามถ่ายทอดเท่าที่จะทำได้แต่พูดมากไม่ได้เพราะว่าบางช็อตมันโหดร้ายเกินไปจนอาจจะเสี่ยงต่อการติดเหลืองได้นะเอาจินตนาการกันต่อแล้วกัน ทีนี้ครอบครัวนี้เนี่ยพ่อเนี่ยเขาวางมือแล้วเพราะว่ามีครอบครัวก็เลยแบบ เขาเรียกว่าแขวนถุงยาง <laughs> ก็คือไม่ถ่ายหนังโป๊แล้ว ปรากฏว่าประสบปัญหาการเงินนะครับก็จำเป็นต้องใช้เงินตามสูตรนะก็จะมี บริษัทมาติดต่อว่าแบบให้คุณอยากจะกลับไปถ่ายหนังโป๊ไหมเนี่ยผมมีโปรเจกต์อยู่นะอะไรเงี้ยพระเอกอะไรก็จะไม่เอาใช่ไหมแต่ว่า มันการเงินมันแบบรุมเร้านะปัญหาการเงินก็เลยเอาซะหน่อยก็เลยโอเคตัดสินใจกลับไปถ่ายหนังโป๊ปรากฏว่าหนังโป๊ที่ไปถ่ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่หนังโป๊ปกติแบบเจอนางเอกนอนรออยู่อะไรเงี้ยไม่ใช่มันก็จะมีความวิตถารมีความแบบ เอาเยาวชนเข้ามาประกอบในฉากนะครับแล้วมีการทำร้ายร่างกายมีการฆ่ากันกูพูดประมาณนี้แล้วกันแล้วหนักไปกว่านั้นมีการร่วมเพศในครอบครัวคือครบสูตรอะครบสูตรที่อีเจ Collective Shout แม่งไม่ชอบอะนึกออกป่ะซึ่งแล้วก็มันเนื้อหามันรุนแรงจริงๆอันนี้ผมเห็นด้วยนะว่ามันโหดไปแล้วก็มันเป็นมนุษย์จริงๆไงมันไม่ใช่ในวิดีโอเกมคุณเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นก็ ถูกติดเรท RC ไปเดี๋ยวกูพูดจบเนี่ยเดี๋ยวพวกมึงต้องไปหาดูกันแน่ไอ้ Serbian Film เนี่ยซึ่งก็มันจริงมันหาดูได้นะในเว็บเถื่อนอะไรพวกนี้มันมีอยู่แต่ว่า ก็ไม่ได้น่าสนใจขนาดนั้นจริงมันถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูได้อะแต่ว่าถามผมผมก็ว่าปล่อยผ่านก็ได้นะครับมันไม่ได้มีอะไรนอกจากแบบ มันเป็น feeling แบบ snuff film อะแต่ผมเข้าใจดีว่ามันมีคนชอบเว้ยแล้วผมก็เชื่อว่ามันก็มีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรไม่ดีกับใครอะกูดูเฉยๆแล้วกูก็ดูแลตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อย่างว่ามันก็มีความเสี่ยงในเนื้อหาเพราะฉะนั้นก็ถูกควบคุมไว้หน่อยก็ดีให้มันดูยากนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับ สนับสนุนการขุดคุยเรื่องราวของบรรดาเจ๊เจ๊ CollectiveShout กันด้วยพี่ไข่กรูมมิ่งนะครับใครก็ตามที่ยังไม่เปิดใจให้กับเครื่องโกนขนน้องชายพี่ไข่กรูมมิ่งนะครับเรื่องพวกนี้นะครับมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่อย่างใดนะครับจริงๆการใส่ใจดูแลสุขภาพแม้แต่ส่วนที่เป็นส่วนลับของเรานะครับเป็นสิ่งสำคัญนะซึ่งสามารถใช้งานได้แบบไม่เจ็บไม่บาดไม่คันแล้วก็ไม่กลับมาขึ้นเป็นตอนะครับเพราะฉะนั้นบอกลาปัญหาจากการโกนใดๆที่เคยเจอมาไม่พอแค่นั้นยังสามารถล้างน้ำได้ทำความสะอาดได้แบบสะดวกสบายปลอดภัยมากๆนะครับมาพร้อมกับไข่คลีนเซอร์นะครับตัวล้างน้องชายที่ทำให้เกิดความสะอาดแบบถึงขั้นสุขอนามัยมีค่า pH ที่เหมาะสมกับการใช้งานไม่แสบไม่คันนะครับและทำให้น้องชายของคุณนั้นสะอาดสดชื่นนุ่มนวลอีกด้วยวันนี้พี่ไข่มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆในรายการ 8.8 นะครับเครื่องเล็มขนน้องชายนะครับลดเหลือเพียง 1,491 บาทเท่านั้นนะครับและน้องไข่ Drip Cleanser ตัวนี้นะครับลดเหลือเพียง 187 บาทเท่านั้นนะครับโปรโมชั่นมีเพียงแค่ 2 วันนั่นคือ 8 และ 9 สิงหาคมนี้นะครับผมจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างนะครับของปลอมของลอกเลียนแบบกำลังระบาดนะครับด้วยความห่วงใยจากพี่ไข่กรูมมิ่งนะครับผม ผลงานต่อไปของ เจเจ Collective Shout ของเรานะครับนั่นคือเรื่องของการแบนรายการแข่งขันกีฬาเมื่อกี้เป็นเรื่องของโหมด ภาพยนตร์ใช่ไหมอันนี้เป็นการแข่งขันกีฬาเว้ย กีฬานี้ตอนเริ่มต้นเขาใช้ชื่อว่า Lingerie Football League นะครับผมหรือพูดง่ายๆว่าฟุตบอลชุดชั้นในนั่นเอง ชื่อดูแบบโหชื่อดูสุ่มเสี่ยงมากสุ่มเสี่ยงมากมันดูแบบเฮ้ยมันเป็นกีฬาแบบไหนพี่มันเป็นแบบว่ากีฬา18บวกหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็คือต้องบอกว่ามันเป็นลีกฟุตบอล วิธีการเล่นเหมือนอเมริกันฟุตบอลเลยซึ่งเขาใช้ชื่อนี้จริงๆในตอนแรกที่เริ่มต้นนะแล้วหลังจากนั้นก็เปลี่ยนชื่อมาเป็น Legend Football League มั้งก็คือตัวย่อเป็น LFL เหมือนกันคุณสามารถ search Google แล้วเจอเลยว่าเป็นการแข่งขันจริงจังแล้วก็มีถ่ายทอดสดมีลีกอะเอาง่ายๆรูปแบบของการเล่นคือนึกถึงอเมริกันฟุตบอลแบบเดียวกันแต่ผู้เข้าแข่งขันเป็นผู้หญิงทั้งหมดนะครับแล้วการแต่งกายก็จะเป็น ชุดชั้นในล้วน แต่มันไม่ใช่ชุดชั้นในแบบชุดชั้นในโป๊เซ็กซี่อ่ะมันผมอธิบายไงดีวะชุดชั้นในมันก็มีหลายประเภทถูกป่ะอันนี้เป็นชุดชั้นในลักษณะเหมือนเป็นชุดชั้นในที่มันก็เอาไว้เล่นกีฬาได้อ่ะเป็นแบบมีบรามีกางเกงในอะไรอย่างเงี้ย มันออกแนวเหมือนชุดว่ายน้ำด้วยซ้ำอ่ะแล้วก็ใส่สนับใส่ที่กันกระแทกอะไรเหมือนอเมริกันฟุตบอลปกติเลยซึ่งมันทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมผมนึกถึงไอ้นี่วะไอ้ มวยปั้มอ่ะมวยปั้มผู้หญิงก็แต่งตัวประมาณนี้นะผู้ชายก็ใส่แต่กางเกงในนึกออกปะอย่างนี้มวยปั้มแม่งไม่โดนแบนเหรอวะ แล้วก็นั่นแหละมันก็เลยแบบเข้าตาเขาเรียกเข้าตากรรมการเรื่องราวมันเกิดขึ้นตอนที่ไอ้ LFL เนี่ยเขาเรียกว่ากำลังจะถูกเข้ามาเปิดลีกใน ออสเตรเลียคือเริ่มต้นเหมือนจะมาจากอเมริกานะแล้วก็พอจะมาเปิดลีกที่ออสเตรเลียเนี่ยเขาก็ไม่พอใจกัน CollectiveShout ก็ทำการแบบต่อต้านเต็มที่นะครับซึ่งมันก็มีบางจุดที่ LFL เขาก็ทำไม่ถูกด้วยแต่ว่าบางส่วนผมก็มองว่ามันยังสามารถอยู่ร่วมกันได้คือจุดที่มันไม่สมไม่ควรเนี่ยก็คือพอมันจะมาเปิดลีกเนี่ยเขาดันไปขอยืมสถานที่ในการจัดการซ้อมอะที่โรงเรียนไอ้เหี้ย <laughs> คือขอยืมสนามโรงเรียนอะในการให้ทีมมาซ้อม นึกออกปะแล้วผมไม่รู้เหมือนกันตอนซ้อมเขาต้องใส่บิกินี่ลงไปซ้อมหรือเปล่านะต้องใส่ชุดชั้นในลงไปซ้อมหรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่เอาเป็นว่าเขาก็ต่อต้านว่าเนี่ยมันทำให้เด็กรับรู้แล้วก็ใกล้ชิดอันนี้ไม่ควรจริงๆนะก็มันก็เป็น เด็กมันก็ต้องสนใจอยู่แล้วว่าหุ้ยอะไรอ่ะนี่มันเป็นทีมหญิงล้วนที่จะใส่ชุดชั้นในในการมาเล่นฟุตบอลกันเหรอมันก็ต้องมีอ่ะแล้วมันน่าจะเป็นโรงเรียนเด็กโตแล้วประมาณนึงเขาก็เลยต่อต้านนะครับจนสุดท้ายเนี่ยเขาต่อต้านให้ Seven Network Seven Network นี่น่าจะเหมือนอารมณ์แบบช่อง3ช่อง7บ้านเรา เขามีหน้าที่ในการถ่ายทอดสดกีฬาชนิดนี้นะครับออกอากาศจริงจังสุดท้ายก็เรียกร้องต่อสู้กันจนสามารถยกเลิกการออกอากาศของ LFL ได้สำเร็จนะครับล่าสุดเนี่ยเหมือนกีฬาชนิดนี้ถ้าคุณไป search ดูมันจะเปลี่ยนชื่อนะเป็น X League มั้งชื่อ X League เลยมันก็จะเป็นอเมริกันฟุตบอลผู้หญิงที่ใส่ชุดชั้นในแบบนี้นะครับผม ถามว่าผมเห็นด้วยไหมผมว่า มันเป็นคือต้องมองมุมที่เป็นประโยชน์ก่อนนะมุมที่เป็นประโยชน์เนี่ยคุณต้องเข้าใจว่านักกีฬาเนี่ยไม่ได้ถูกบังคับมา แล้วผมถามจริงไม่ว่าจะเป็นสื่อทางกีฬาหรือว่า ทางการขายโฆษณาภาพยนตร์หรือ หลายสิ่งหลายอย่างอ่ะมันก็มี ผู้หญิงที่ใส่บิกินี่หรือชุดชั้นในหรือชุดว่ายน้ำอ่ะในการออกสื่ออยู่แล้ว โดยเต็มใจด้วยนะยกตัวอย่างการประกวดนางงามเนี่ยก็มีการใส่ชุดว่ายน้ำชุดชั้นในถูกปะ แล้วก็เป็นสิ่งสำคัญด้วยจริงๆมันต่อยอดทำให้มีงาน มีอาชีพแล้วก็ไม่พอแค่นั้นนะมันสามารถขายชุดชั้นในได้ด้วยเหมือนเดินแฟชั่นอะไรแบบประมาณนั้นเลย ฟุตบอลลีกอันเนี้ยมันมีลีกแปลว่าทุกคนมีค่าตัวนะเว้ยมีอาชีพมีลีกมีการหมุนของธุรกิจ มีการถ่ายทอดสดมีคนสนใจ มีสินค้าเข้ามามันก็เกิดเป็นกิจการใหม่นะครับมันเป็นอะไรที่โตได้เหมือนที่ผมเปรียบเทียบว่าเหมือนมวยปล้ำอ่ะหรือ วอลเลย์บอลชายหาดอย่างเงี้ยมันก็ใส่ชุดประมาณนี้เหมือนกันชุดก็ไม่ได้เรียบร้อยนะแต่ทาง CollectiveShout เขามองว่ามันเป็นวัตถุทางเพศนั่นแหละเขาจะรู้สึกแบบนี้นะว่าเอามาไม่ถูกต้องแต่ว่าเขาก็ไปล้มลีกหลักไม่ได้หรอกแต่ก็กันไม่ให้เกิดขึ้นในประเทศนะผมคิดว่ามันควรจะดำเนินต่อได้ดีเพราะว่าผมมองมันเป็นอาชีพไงมันเป็นอะไรที่มันโตได้แบบที่บอกแล้วก็ แค่ต้องจำกัดเหมือนกับหนังโป๊เหมือนกับอะไรอ่ะมันมีสิ่งที่มันมีเรทอยู่อ่ะเราจะปิดหูปิดตาทุกคนด้วยการที่แบบรู้สึกว่ามันไม่สมไม่ควรแล้วคิดเอาเองอ่ะแล้วก็ กันทุกอย่างไม่ได้ อย่างอันแรกที่เป็น Serbian Film อ่ะผมเห็นด้วยว่าอันนี้ควรจะบล็อกเอาไว้ก่อนแต่ว่าไอ้ฟุตบอลเนี่ยมันน่าจะกันได้ในส่วนที่เยาวชนอะไรก็ ต้องกันไม่ให้มาดูอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่ได้น่าจะยากอ่ะเหมือนที่ผมพูดในคลิปก่อนว่าทุกคนมีพ่อมีแม่นะเว้ยพ่อแม่ก็ต้องดูแลถูกไหมแล้วถามว่าถ้าเด็กมันเปิดดูอ่ะมันก็ มึงคิดว่าเด็กหาดูผู้หญิงใส่ชุดชั้นในจากที่อื่นไม่ได้วะกูถามหน่อยแล้วเขาก็เล่น กีฬากันเขาก็ไม่ได้มาแบบทำอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับเรื่องทางเพศให้เห็นชัดๆนึกออกไหมก็อันนี้แล้วแต่นะครับ ต่อมาเนี่ยอันนี้สำคัญเรียกว่าเป็นการ boss fight ครั้งแรกของ CollectiveShout ในช่วงเฟส1หรือว่าองค์หนึ่งที่ผมจัดเอาไว้เนี่ยนั่นคือการที่ CollectiveShout ปะทะกับ GTA 5 ครับผม GTA 5 ในรอบนี้ก็ กำลังจะถูกเอามาขายใน ออสเตรเลียนะครับซึ่งที่ออสเตรเลียเนี่ยมันจะมีแบรนด์เรียกว่าเป็นแบรนด์ร้านค้าปลีกขนาดใหญ่ของทางออสเตรเลียนะครับชื่อว่า Target และก็ Kmart นะก็จะขายเท่าที่ผมดูเหมือนขายทุกอย่างขาย gadget ด้วยเครื่องใช้ไฟฟ้าขายวิดีโอเกมด้วยนะครับหนึ่งในนั้นที่จะเอาเข้ามาขายคือ Grand Theft Auto 5 นั่นเองนะครับเขาก็ได้เรียกร้องนะว่าไม่อยากจะให้ขายหรือพูดง่ายๆ พอไม่ขายความหมายคือเหมือนถอดออกไปเลยแต่จริงๆก็ถ้าจะเล่นก็คือซื้อทางออนไลน์ได้นึกออกไหมแต่ผมไม่แน่ใจว่าปีนั้นตอน GTA 5 ออกมัน PlayStation อะไรวะ Play 3 หรือ Play 4 จะไม่ได้แล้วว่ามันยังมีถ้า Play 4 มันมีซื้อออนไลน์แล้วไง Play 3 ไม่ชัวร์จะไม่ได้นะ แต่เขาพยายาม ดิ้นรนให้ถอดออกเลยนะครับผมคือถอดออกจากร้านค้าเพื่อแบบไม่ให้ขาย Target และ Kmart นะครับลบเกม 18 บวกออกจากร้านค้าได้สำเร็จนะครับเขาได้ถอด Grand Theft Auto ออกจากชั้นวางเนื่องจากมีข้อโต้แย้งเกี่ยวกับเกมที่มีความรุนแรงต่อผู้หญิง สิ่งที่เป็นพลังที่ทำให้ร้านค้าทั้งสองร้านจะต้องถอด GTA 5 ออกไปก็คือการลงชื่อบน change.org อีกเช่นเคยนะครับเขาได้รวบรวมรายชื่อทั้งหมดบน Change เนี่ย 44,000 รายการเพื่อเป็นการยืนยันแล้วก็ส่งให้กับร้านค้าร้านค้าก็เลยต้องถอดออกนะเหมือนแบบ เขาก็ service คนในประเทศเขาอะมีคนลงชื่อ 40,000 กว่าคนนะว่าไม่ให้ขาย GTA ผมคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มพ่อแม่ GTA 5 ช่วงนั้นมันน่าจะเป็นลูกค้าหลักแม่งเป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นอะก็เป็นเหมือนพวกเราย้อนไป10กว่าปีที่แล้วอะแต่ปัจจุบันถ้าคนจะเล่น GTA 6 ก็คือเป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่เด็กวัยนั้นที่เล่น GTA 5 กับอายุเท่ากันในโลกปัจจุบันเนี้ยแม่งไม่ค่อยสนใจเกมนี้แล้วเท่าไหร่อะนะเขาจะไปเล่นเกมออนไลน์เกมอะไรกันนะครับ ผมก็เลยคิดว่าไอ้ 44,000 รายชื่อเนี่ยคงเป็นผู้ปกครองว่ะเอาจริงเขาบอกว่ามันเป็นเกมที่ส่งเสริมให้ผู้เล่นฆ่าผู้หญิงเพื่อความบันเทิง แรงจูงใจคือการก่อความรุนแรงต่อเพศหญิงจากนั้นก็ทำร้ายหรือฆ่าพวกเธอเพื่อดำเนินกิจกรรมให้ได้รับคะแนนคือมันจะมีเหมือนแบบ การแบบใช้ผู้หญิงไปผมจำไม่ได้แล้วมันเล่นนานแล้วนะแต่เหมือนมันจะมีการแบบใช้ผู้หญิงไปในภารกิจอะไรบางอย่างแล้วมีการฆ่าทิ้งเพื่อเหมือนเอาเงินคืนอ่ะเอาเงินคืนพอคนตายแล้วเงินมันจะเด้งขึ้นมาใช่ไหม ก็จะได้ achievement เว้ยตรงนี้ก็เป็นจุดที่โดนโจมตีด้วยว่าเนี่ยเหมือนสนับสนุนให้ทำเพราะถ้าทำก็จะได้รางวัลคะแนนยศอะไรขึ้นมาอะไรแบบนี้นะครับหลังจากที่ Target ได้ถอดเกมดังกล่าวออกจากร้านค้า Kmart ก็ทำตามเช่นกันนะครับแล้วก็ได้แถลงว่าหลังจากที่ได้ตรวจสอบเนื้อหาทั้งหมดของ Grand Theft Auto แล้ว Kmart ก็ได้ตัดสินใจที่จะลบผลิตภัณฑ์นี้ออกทันที Kmart ต้องขออภัยในความไม่สะดวกขอบคุณที่ช่วยทำให้ชัยชนะของผู้หญิงและเด็กเป็นไปได้ในที่สุดเขาก็ถือว่านี่คือชัยชนะของผู้หญิงและเด็กนะแต่ อันเนี้ยแน่นอนว่าทุกคนก็น่าจะรู้คำตอบของผมใช่ไหมว่าผมเห็นด้วยกับ วิดีโอเกมอยู่แล้วเพราะว่า มันไม่ได้ให้ เด็กเล่นน่ะ มันก็มีเรทนะ GTA นะแล้วก็ มันรุนแรงไหมรุนแรงบ้านเราก็เคยเกือบจะโดนคุณจำได้ปะแม่งเคยเกือบจะมาแบนแล้วก็มีตอนที่แบบเด็กแม่งไปทำร้ายคนเอาปืนหรืออะไรไม่รู้อะ แล้วก็บอกว่าเล่นเกมนี้มาอะไรแบบเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของผู้ปกครองอะไอ้เหี้ยเมื่อไหร่แม่งจะ เลิกแก้ปัญหาที่ปลายเหตุกันก็ไม่รู้อะเชื่อไหมปัจจุบันเนี้ยทุกอย่างเกิดปัญหาอะไรมาก็มาแก้กันจริงๆแล้ว ปัญหาแม่งอยู่ที่ต้นเหตุตลอดเวลา คือผู้หญิงและเด็กอะไม่ได้รับชัยชนะอะไรเลยเว้ยในการที่ไม่มีเกมนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามันมีสื่ออื่นและมีเหตุการณ์อื่นอยู่ดีอะทุกวันนี้ยังเห็นคนข่มขืนเด็กอยู่เลยไอ้เหี้ย ไม่เห็นจะได้รับชัยชนะเหี้ยอะไรเลยผู้หญิงเลิกโดนล่วงละเมิดหรือยังอ่ะผมถามหน่อยจากการที่ไม่มีเกม18บวกอ่ะ สุดท้ายแล้วเราปกป้อง ชีวิตของผู้หญิงและเด็กจริงๆอ่ะหรือว่ามึงแค่อยากคุมอำนาจอะไรบางอย่างแล้วก็นั่งยิ้มอยู่หลังโต๊ะทำงานตัวเองว่าเอ้ยฉันมีอำนาจที่จะชี้นิ้วคุมเกมนั้นเกมนี้ที่ฉันไม่ชอบขัดหูขัดตาออกไปแล้วโลกแม่งก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอ่ะทุกอย่างแม่งก็รันไปเหมือนเดิมอ่ะ ผมเนี่ยเป็นพ่อที่มีลูก2คนผมคลุกคลีกับโรงเรียนกับเด็กๆแล้วก็ผู้ปกครองประมาณหนึ่ง เอาแค่ประเทศไทยอ่ะมึงเชื่อไหมว่ามีผู้ปกครองที่ รู้หน้าที่ในการที่จะต้องดูแลลูกอ่ะน้อยมาก เหมือนรู้แค่ว่าจะต้องตื่นไปเอาลูกไปส่ง แล้วก็ไปทำงานแล้วก็ไปรับลูก พฤติกรรมของเด็กในแบบกลุ่มเพื่อนๆลูกผมเนี่ยบางคนแม่งเหมือนไม่มีพ่อแม่ บางคนคือแบบผมฟังการพูดการจาหรือวิธีคิดอะเวลาเด็กมันคุยกันคือเชี่ย อันนี้มึงโตมาแบบ ที่ไหนวะเนี่ยมึงโตมาข้างสนามรบเหรอวะ มึงเล่นลูกกระสุนเป็นของเล่นตอนเด็กเหรอวะพ่อแม่มึงอยู่ไหนวะเนี่ยคือแบบผมไม่อยากยกตัวอย่างนะเพราะว่ามันดูแบบเป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีกับเด็กอะแต่เป็นว่าแบบคือแปลกใจเลยว่าเหมือนพ่อแม่มึงไม่สอนอะเหมือนมึงไม่มีพ่อมีแม่หรือเปล่าหรือว่ามันยุ่งมากแล้วผมก็ได้สัมผัสกับบางคนเหมือนกันที่พ่อแม่เขายุ่งจริงๆไว้ด้วยความที่เศรษฐกิจอะไรแบบเนี้ย บางทีต้องฝากวินมอไซค์ไปรับไปส่งจ้างโดยการจ้างอะไอ้เหี้ยเด็กยังไม่ถึง10ขวบนะวินมอไซค์ไปรับไปส่งเสร็จพ่อแม่ไม่เคยเจอหน้าเลยเจออีกที4 ทุ่มอะไรแบบเนี้ยเหมือนพ่อแม่ทำวันหนึ่ง3อาชีพอะ ตอนเช้าขายอาหารเช้าตอนกลางวันไปทำงานตอนเย็นขับแกร็บ เนี่ยมึงเข้าใจปัญหาอย่างปัญหาแม่งมันอยู่ที่สื่อนะเว้ย สื่อเขาก็คือทำงานของเขาอะอยู่ที่การควบคุมอะการควบคุมและการเป็นพ่อแม่อะ คือคุณเชื่อจริงๆเหรอว่าคนที่มีครอบครัวมีลูกออกมาหลายๆคนอะผมเห็นอะเกือบทุกคนอะแม่งบอกตั้งใจมีอยากมีแต่แม่งไม่เข้าใจการวางแผนอะสุดท้ายชีวิตการทำงานมีปัญหา บางคนผมงงว่ามึงอยากมีได้ยังไงวะไอ้เหี้ย บ้านมึงยังติดแอร์ไม่ได้เลยอะผมไม่ได้บูลลี่ว่าแบบการที่บ้านมีแอร์กับไม่มีแอร์คือ ต่างกันนะแต่ชีวิตมึงยังแบบลำบากเลยทำไมมึงถึงอยากมีวะคือกูไม่เข้าใจเลยอะผมเป็นคนที่ไม่ได้อยากมีเว้ยแล้วแบบผมพลาดเอาง่ายๆผมก็เลยทำทุกอย่างให้ดีที่สุดเพื่อรับผิดชอบแล้วก็ไม่ให้ลูกแม่งไปเป็นปัญหากับคนอื่นอะโดยยอมเอาตัวเองเข้าแลกยอมเหนื่อยยอมทำงานอะอันนี้คือกูไม่ได้วางแผน แต่ไอคนวางแผนเนี่ยบางทีแบบผมเห็นบางทีบ้านมึงมีมอไซค์คันเดียวอะ กูถามฝนตกมึงทำยังไงวะ ฝนตกมึงทำไงไปส่งลูกบอกอ๋อก็กางร่มเอาพี่มึงบ้าเปล่า แล้วมึงอยากมีลูกมาทำไมวะเหี้ยกูแม่งไม่เข้าใจเลย ไอ้เหี้ยไปต่อดีกว่าแล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้ต่อนะครับว่าแล้วจริงๆแล้วประเด็นที่แบบ CollectiveShout มันคอมเมนต์ไอ้ GTA 5 เนี่ยหลักๆเพราะอะไรซึ่งถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนเกมน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ความรุนแรงกับตัวละครผู้หญิงในเกมมันมีอยู่แล้วนะครับ รวมๆนะรวมๆก็คือเขามองว่ามันส่งเสริมการแสดงความรุนแรงต่อเพศหญิงอะไรแบบนี้นะครับก็จะมีแบบภารกิจที่ว่าจ้างโสเภณีมีการไปเจอโสเภณีฆ่าผู้หญิงได้อะไรแบบที่ผมยกตัวอย่างนะแล้วก็มีแบบฉากแบบมีเซ็กส์อะไรแบบนี้ซึ่งอันเนี้ยมันมีหลายเกมนะเพื่อนๆนะ Witcher ก็มีCyberpunk ก็มีผมถึงบอกในคลิปก่อนไงว่าเกมหลักก็สุ่มเสี่ยงนะไม่ใช่แค่ว่า ไอตัวเกม18บวกนะ ที่ผมอ่านกฎไปทั้งหมด 7-8 ข้อในคลิปก่อนนู้นที่มันเอาเกมของ Steam แล้วก็ Itch ที่เป็น18บวกออกอ่ะ อันนั้นคือกฎที่มันพูดถึงเกมโป๊เลย แต่มันไม่ได้ยุ่งแค่เกมโป๊คุณเห็นยัง มันยุ่งหมดเว้ยผมถึงบอกว่าเกมหลักเสี่ยงนะถ้ามีผู้ใหญ่หรือใครมาแบบตบสั่งสอนอีแก๊งอีเจนี่สักทีว่ามึงหยุด มึงใจเย็นๆมึงอย่ายุ่งอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเดิมมันยุ่งแค่ในออสเตรเลียนะ ตอนนี้มันมายุ่งกับ Visa Mastercard แล้วซึ่งคือทั่วโลกมีฉากที่เข้าไปในโซนแบบการค้าประเวณี คลับเปลื้องผ้าอะไรแบบนี้มีฉากหลายอย่างที่นำเสนอให้เห็นอาชีพผู้หญิงที่ทำมาหากินแบบไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีศักดิ์ศรีของความเป็นผู้หญิงอันนี้คือความพูดของเขานะแล้วก็ตัวละครผู้หญิงเกือบทุกตัวในเกมจะเป็นตัวละครที่ไม่ได้มีคุณค่า กับบทบาทเนื้อเรื่องหลักคือไม่ได้มีตัวละครหลักเลยจะเป็นตัวละครผู้หญิงที่ออกมาบ่นออกมาพูดที่ดูไม่ดีเป็นดาราหนังโป๊เป็นนางโชว์แต่งตัวโป๊เป็นโสเภณีคือเขาเรียกว่าลดทอนคุณค่าของตัวละครหญิงหรือว่าเป็นเกมที่มีโครงสร้างหลักโดยแนวคิดชายเป็นใหญ่อะไรแนวๆนี้นะครับนี่ก็สิ่งที่ทาง CollectiveShout เขายิง GTA 5 แต่ว่าตอนนั้นเขาทำได้แค่ที่ออสเตรเลียไงตอนนี้เขาทำสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะเขามาที่ Visa Mastercard แล้วและผมแม่งตังหงิดใจว่าสิ้นปีนี้เราจะได้เห็นอะไรที่แม่งลุกลามไปกว่านี้ผมเชื่อว่าถ้ามีเกมใหม่อะไรออกแล้วมี ประเด็นอะไรที่มันเล่นได้อะ เหมือนไอ้วูชังเขาก็จะเอานะแต่เหมือนจะไม่รู้ดิเขายังน่าจะยุ่งกับพวกเกม18บวกอยู่อะ เกมหลักเพราะวูชังเนี่ยผมบอกให้มันคือเกมที่ขาย sex appeal นะแล้วก็มี costume ในเกมด้วยนะไม่ใช่ mod นะชุดในเกมเองที่แบบโอ้คุณเห็นแล้วคือแบบ มันล่อไอ้เข้พอสมควรอ่ะคือการปีนขึ้นบันไดฉากมุมมองเสยจากด้านล่างอะไรเงี้ยมันชัดมากว่าต้องการขายอะไรพวกนี้นะ อย่างเราไม่สนใจอยู่แล้วเราเล่นเกมแล้วก็ service ดีก็ชอบถูกไหมแต่ว่าทางคนที่เขาดันนโยบายพวกเนี้ยเขา รอกินอะไรพวกนี้อยู่พอมันมีอะไรมาสะกิดต่อมมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะก็ผมไม่ได้มองว่าอะไรผิดอะไรถูกอะแต่ผมมองว่า มันต้องมีคนมาจัดการเว้ยมันต้องมีคนมาจัดการอีแก๊งนี้นะเดี๋ยวต้องรอดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปต้องอยู่ที่ว่าเขาแตะต้องกับเกมใหญ่แค่ไหนนะแล้วก็ เดี๋ยวเรารอติดตามชมกัน ประมาณนี้สำหรับเฟสแรกองค์ที่ 1 ของแก๊งอีเจ Collective Shout นะครับผมเราไว้เจอกันในเฟสที่ 2 ต่อไปใน EP ถัดไปนะครับ ขอให้เพื่อนดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ดูซีรีส์อย่างมีความสุขนะครับผมสุดท้ายนี้สนับสนุนง่ายๆในการกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งทางด้านล่างนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ EP ถัดไปของ TALK CONTROL นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว TALK CONTROL นะครับก็สามารถกดสมัคร Membership กันมาได้ เพื่อนๆจะได้รับสิทธิพิเศษในการดูคลิปวิดีโอก่อนใคร จะได้อาวุธสุดเท่ติดหลังชื่อ ไม่ว่าจะเป็นดาบเลเซอร์ ดาบปราบมารดาบสายฟ้า และอาวุธระดับสุดท้ายอย่างไม้กอล์ฟติดไฟ สามารถมีชื่อระดับพิเศษในกลุ่ม Discord เพื่อบอกว่าคุณเป็น Membership ของช่อง และมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็นพูดคุยกับผมในการนำเสนอคลิปวิดีโอถัดๆไป เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการอัปเดตข่าวสารแห่งโลกวิดีโอเกมไม่เอาการยัดเยียดไม่เอาการเมือง รักในวิดีโอเกมในแบบที่มันเคยเป็น TALK CONTROL ยินดีต้อนรับครับผม